เปิดเผยออกมาสักทีนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ เมื่อคืนนี้ที่เล่นกับสิงคโปร์นะครับฟอร์มการเล่นเป็นไงบ้างครับ เข้าตาแฟนบอลกันไหมนะฮะแต่สำหรับผมนะครับ มันยังมีอีกหลายอย่างครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ พูดถึงภาพรวมในครึ่งแรกกันก่อนเลยครับ ทีมชาติไทยของเรานะฮะ เล่นแบบระวังตัวนะค่อยๆเคลื่อนบอลจากแดนหลังนะครับ ไปสู่แดนกลาง และจากแดนกลางไปสู่แดนหน้านะครับ ถามว่าเร็วไหม ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ครับค่อนข้างไปทางช้าด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเราใช้จังหวะถึง ห้า ทัชด้วยกันนะครับ กว่าจะเคลื่อนไปแต่ละลาย แต่ละลาย แต่ละลายของแต่ละแต่ละโซนนะฮะ ซึ่งมันเยอะเยอะเกินไปครับในระดับเอเชียต้องลดจำนวนทัชลงมา ให้เยอะกว่านี้นะครับ อาจจะสักประมาณสามทัช แล้วถึงหน้าโกลเลยนะครับ แล้วยิงเลย อันนี้เราใช้ถึงตั้งห้าทัชนะครับกว่าจะไปถึง นะหน้าปากประตูเขาครับ ซึ่งโอกาสในการจบสกอร์ของเรานะครับ ในครึ่งแรกเนี่ย นะผมเห็นแค่สองครั้งเท่านั้นเท่านั้นครับ ซึ่งมันน้อยมากนะครับ กับการเจอทีมระดับอาเซียนแบบสิงคโปร์แบบนี้นะครับ อันนี้เราไม่ดูถูกเขานะ แต่ว่ามาตรฐานระดับอาเซียนเราก็เห็นเห็นกันอยู่ ว่า เขาไปเจอเกาหลีเขาไปเจอญี่ปุ่นอ่ะเขาก็โดนถล่มมาแหลกทุกทีทุกครั้งไปนะครับถ้าจะทุกทีมนะครับ รวมทั้งเราด้วยนะฮะ ซึ่งถือว่าการจบสกอร์ในครึ่งแรกของเราเนี่ยฮะ ค่อนข้างจะยิงทิ้งยิงขว้างเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะแจ้งเห็นเห็นนะฮะมีแค่สองครั้งเท่านั้นครับ นะแล้วก็ยิงข้ามคานออกไปแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งคือยิงไกลนะครับแล้วโกรับได้อย่างนี้นะครับ แล้ว โอกาสที่จะ ไปถึงหน้าปากประตูของสิงคโปร์มันก็ยากมากครับ เพราะว่ากองหน้าเรายืนโดดเดี่ยว นะฮะยืนอยู่คนเดียวเพื่อนที่จะ support ไม่ค่อยมีมีน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ แดนกลางสนามซะมากกว่านะครับทำให้บอลน่ะมันไปไม่ถึง ปากประตูเขาสักเท่าไหร่นะครับ และการ เล่นสี่ข้อห้ามนะฮะในการเล่นฟุตบอล ช่วงครึ่งแรกเราเห็นครบเลยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นการส่งคืนหลังนะครับ การจ่ายขวางสนาม การเล่นบอลวัดดวงนะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่ ไปกับบอลค่อนข้างช้านะครับ เนี่ยสี่อย่างเนี้นะครับ ผมเห็นหมดเลยในครึ่งแรกนะฮะหลังจากนั้นครับกองหลังไทยก็พลาดจนได้ครับในครึ่งแรกครับ สิงคโปร์ครับมีโอกาสจบเขาจบได้ทันทีนะฮะ พอเข้าสู่ครึ่งหลังมานะครับ ทีมชาติไทยแก้เกมได้ดีครับ ผมยกเครดิตให้กับ ตัวสำรองทั้งห้าคนเลยครับ ที่เปลี่ยนลงมานะฮะ เริ่มที่คิแลนไลอันนะครับ นะรูปร่างสูงใหญ่ เป็นศูนย์หน้าที่สร้างความแตกต่างได้ครับนะสร้างความน่ากลัว ให้กับกองหลังได้นะฮะเรากองหลังหวาดระแวงได้ นะคนที่สองก็คือธนกิจโชติเมืองปักครับ ลงมานี่เปลี่ยนเกมเลยนะครับ นะมีโอกาสเลี้ยงพาบอลไปหน้าปากประตูมากขึ้นนะครับ คนที่สามคือพงศกรสังขโสภานะครับ ที่ ลงมาแล้วก็สามารถทำประตูได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเกมให้ไทยตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ คือเป็นประตูสำคัญที่เราต้องการนะฮะ แล้วก็ การเล่นของเขานะครับไปเล่น ตรงกลางสนาม นะฮะทับบท playmaker ซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขานะครับถนัดตำแหน่งถนัดของเขาอยู่ทั้งปีกปีกซ้ายนะครับ แต่เนี่ยเขาถูกจับไปเล่นตัวกลางสนามนะครับ ถือว่ามันไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไหร่ครับ นะแต่ จังหวะบอลเราลดลงนะครับ เราทำเกมได้ดีขึ้นแทงบอลไปข้างหน้ามากขึ้นนะฮะ อีกคนหนึ่งเลยคือรัฐภูมิครับที่เล่นตำแหน่งปีกซ้ายเลี้ยงทะลุทะลวงได้ดีนะครับ อันนี้คือคนที่สี่นะฮะ มีโอกาสพาบอลไปทางริมเส้น แล้วก็ สร้างความแตกต่างให้กับทีมชาติไทยได้เยอะทีเดียวครับ คนสุดท้ายเลยคือพิคเนตเล่าหาวิวัฒน์นะครับ ผู้ทำประตูชัยให้กับทีมชาติไทยยูยี่สิบแซงนำชนะสิงคโปร์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะฮะ นี่แหละคนห้าคนนี้แหละนะที่ทำให้ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะได้แบบหืดจับนะฮะอย่างที่ผมบอกครับ คือไม่ว่าจะชุดไหนครับ ทักษะความสามารถเฉพาะตัวของเรา เหมือนกับ ไม่ค่อยเนียนไม่ค่อยเนียนตานะครับไปกับบอลได้ไม่ค่อยดีนะฮะ ก็คือ การฝึกฝนของเราตั้งแต่เด็กอะครับ นี่แหละนี่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับเราต้องฝากผู้เกี่ยวข้องด้วยครับ เพราะว่าตั้งแต่แปดขวบขึ้นไปอ่ะหกขวบเลยดีกว่านะ การเล่นบอลของเรายัง ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะเล่นบอลแบบ ช้าๆเนิบๆน้ำนาบนะไม่มีท่ายากไม่มี การ ยิงประตูที่เฉียบคมไม่มีการเลี้ยง แหวกสามแหวกสี่แหวกห้าไม่มีนะฮะตรงเนี้ยเราต้องปรับปรุงตรงนี้นะครับส่วนคอมเมนต์แฟนบอลว่าไงครับเดี๋ยวเราไปชมมันก่อนครับ ท่านนี้บอกว่าดีที่ชนะรบกวนช่วยปรับปรุงระบบการเล่นด้วยค่ะรู้สึกน้องเล่นเกม ไม่ไหลลื่น ชอบวัยรุ่น ยู สิบหก วิ่งสู้ฟัดเชียร์อยู่แล้วนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าไปดูตัวอย่าง ยู สิบหก บูแหลก ไม่มีแปะแปะบอล ทำทรงเก่าต่อบอลไม่เปลือง มีช่องแหวกยิงเลย แล้วติดแฮชแท็กว่าไม่น่าเอาโค้ชยูกิริชาร์ดออกเลย นี่แหละครับ ท่านต่อมาบอกว่าเยี่ยมครับเกือบกลับ แต่กลับมาได้ครึ่งแรกครึ่งหลังหนังคนละม้วน ตัวสำรองครึ่งหลังควรลงเป็นตัวจริงให้หมด โค้ชแก้เกมเปลี่ยนตัวได้ดีสู้ต่อไปแต่คงต้องทำการบ้านอีกเยอะ ถ้าหวังชนะมาเลยครึ่งแรกกับครึ่งหลังมัน หนังคนละม้วนจริงฮะครึ่งแรกนี่เล่นแบบ ไม่เป็นสับปะรดเลยครับครึ่งหลังลงมาเล่นดีขึ้นนะครับ หาส่งบอลเข้าก้นตะข่ายเขาเลยนะฮะ ได้ทั้งสองลูกนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าซ้อมกันมานานเล่นเหมือนเพิ่งเจอกันเมื่อวานจากบลูร็อคกลายเป็นบลูฟ็อกมาซะอย่างนั้น โอ้ย โดนบูลลี่กันแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นะครับว่าชนะแต่ลูกเกมอึดอัดมาก ท่านต่อมาบอกว่าจับบอลแบบนี้แผนแบบนี้สูสีสิงคโปร์แบบนี้ ไหนคือเป้าหมายไปบอลโลกครับเอาใช้เด็กที่ดีที่สุดในประเทศจากหลายๆสโมสร นี่ตัวจริงเก้าคนมาจากบุรีรัมย์และ ติดมากถึงสิบหกคน วัดกันเลยผมว่า ยู สิบหก มาถูกทาง ยู สิบเก้า ดับ เหมือนกับเอ็กโคโนเหมือนกันแหละครับคิดง่ายๆครับบุรีรัมย์มีนักเตะกี่คนที่ขึ้นชุดใหญ่ได้ สุดท้ายชุดใหญ่ทีมชาติก็มาจากดาวรุ่งหลายๆสโมสร ที่ฝ่าฟันกันมาเป็นไปไม่ได้เลย ที่มันจะมาจากสโมสรเดียว ก็ลีกในประเทศเรามัน ลีกเยาวชนไม่มีอ่ะนะ นะเราควรจะจัดตั้งลีก เยาวชนลีกยูยี่สามให้ด่วนที่สุดเลยนะครับแล้วก็เด็กพวกนี้แหละ เข้าสู่เวทีในระบบ ลีกเยาวชนให้หมดนะแล้วก็จะได้ประสบการณ์คือเก็บเลเวลเพิ่มอ่ะ ถ้าเรายังไม่ทำอ่ะมันก็ออกมาเป็นรูปทรงนี้แหละนะครับไปเอเชียก็โดนอ่ะ ท่านต่อมาบอกว่ามาดูคนสตอบอลแหลครับ พวกจบครึ่งแรกกดขำคลิกคลิก พอหมดเวลาครึ่งหลังกดหัวใจบอกน้องสุดยอดเล่นดี รักทีมชาติซะงั้น บอลมันต้องดูให้จบครับแล้วมันก็ต้องดูรูปแบบการเล่นด้วยว่าเรา เล่นมีทรงหรือไม่มีทรงนะฮะเราจะไปสู้เขาได้ไหม มันดูหลายๆอย่างครับฟุตบอลอ่ะดูในภาพรวมอะครับ สกอร์แต่ที่แน่นอนสุดคือเรื่องของผลสกอร์ครับก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่ามองในแง่ดีเล่นชวนหลับแบบอังกฤษ อาจทะลุถึงรอบชิงแบบงงๆก็ได้นะสู้ต่อไป ลองดูครับลองดู ท่านต่อมาบอกว่ายืนตำแหน่งรักษาระบบจนเกินไป ส่งผลให้การเล่นไม่เป็นไปตามธรรมชาติเท่าที่ควร สังเกตดูนะฟุตบอลพยายามออกบอล เท้าสู่เท้าทันทีที่ได้บอล ก็มีผลให้การส่งบอลพลาดในบางครั้ง บอลไหลช้าบ้างหรือแรงเร็วเกินไป การจัดตัวบางตำแหน่งเช่นกองหน้าธรรมชาติให้มายืนวิงแบ็กซึ่งต้องขึ้นสุดลงสุดทำให้การเติมเกมบางครั้ง ไม่ทัน ยังดีที่สิงคโปร์ไม่ได้เปิดเกมสู้มากนัก อาจเป็นผลจากการเปลี่ยนโค้ชบ่อยด้วยเล่นระบบ สามห้าสอง ด้วยซึ่งเป็นระบบที่บุรีรัมย์เล่น จึงทำให้มีปัญหาในบางจังหวะแต่เมื่อดูภาพรวมแล้วถือว่ามีทิศทางที่ดีประกอบกับสิงคโปร์ขึ้นนำเร็ว และลงไปแพ็คหลังแน่น ซึ่งก็ถือว่าสิงคโปร์ทำได้ดียิ่งทำให้อึดอัดนัดหน้าน่าจะถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่ ก่อนเจอแชมป์เก่ามาเลยครับ หมายเหตุเก็บตัวมานานใช่ว่าระบบทีมจะดีเสมอไปเพราะมีปัจจัยการเปลี่ยนโค้ชบ่อยมาประกอบด้วยโอ้ ท่านนี้วิเคราะห์ได้ดีนะครับเห็นด้วยทุกอย่างครับ